น่าจะด่างนะต้นนี้เป็นบุกนะครับนี่เลยไม้ด่างครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Ice Ratchawong นะครับวันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับขึ้นเขาตามหาไม้ด่างนะครับป่านี้ก็จะเป็นป่าเต็งรังนะครับผมไม่รู้ว่าเราจะเจอไม้ด่างไหมนะครับเดี๋ยวเราไปตามหากันเลยนะครับว่าวันนี้เราจะเจอไม้ด่างสวยๆอะไรได้ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปไว้ที่สวนหลังบ้านไหมนะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปกันเลยดีกว่าครับผมไป เพื่อนๆครับระหว่างที่ผม พาเพื่อนๆชมธรรมชาติแล้วก็ขึ้นเขามานะครับ ป่าเต็งรังเนี่ยก็มีพวกพืชที่เป็นว่านเล็กๆอย่างนี้เต็มเลยนะครับ เรายังไม่เจอไม้ด่างเลยนะครับเดี๋ยวเราลงไปเดินหาเรื่อยๆนะครับว่าเราจะเจอไม้ด่างไหมนะครับผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสเจอพวกที่เป็นว่านด่างนะครับเพราะว่าส่วนมากป่าเต็งรังอ่ะจะขึ้นว่านเยอะนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าครับ เพื่อนๆครับระหว่างที่เราเดินมานะครับเราเจอกับกอไผ่นะครับที่ชาวบ้านเขามาหักหน่อไม้เราก็เลยมีทางเดินนะครับพร้อมนี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูอะไร นี่เลยไม้ด่างครับผม นี่ครับผม สวยๆเลยนะครับ อย่างน้อยก็เจอต้นแรกแล้วนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพืชอายุยาวหรือว่าอายุสั้นนะครับบอกเลยว่าด่างเหลืองสวยมากเลยนะครับเราจะขุดออกไปปลูกนะครับผมถ้ามีโอกาสผมจะอัปเดตสวนให้ทุกๆคนได้เห็นนะครับโอเคเดี๋ยวเราทำการขุดต้นนี้ เอาไปปลูกที่สวนเลยครับผม โอ้ มีเถาวัลย์ พันด้วย เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับทุกคนมาดูใกล้ๆนี้ ต้นมันไม่ได้อยู่ลึกเลยนะครับ รากมันออกมาบนพื้นดินหมดเลยนะครับตอนนี้ โห ก็เกาะก้อนหินก้อนนี้อย่างนี้เลยนะครับเมื่อกี้ผมดึงก้อนหินออกปุ๊บมันถึงเอียงนะครับเดี๋ยวผมจะขุดรอบๆเพื่อให้กระทบกับรากของต้นน้อยที่สุดนะครับ ทุกคนดูสิครับมีเถายาวด้วยนะครับโอเคครับตอนนี้ผมขุดออกมาได้แล้วนะครับผมจะเอาดินอันนี้เกาะรากของต้นไม้ไปด้วย เพื่อให้มัน รากช้ำน้อยที่สุดครับผม โอเคครับผมได้แล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ เราจะเจอไม้ด่างอีกไหมนะครับผม ไป เพื่อนๆครับระหว่างที่ผมมาถึงเนี่ยมองลงไปข้างล่างนี่ เหมือนเหวเลยนะครับลึกมากเลยนะครับ ว้าวสวยมากเลยนะครับอยู่ตรงอยู่ตรงจุดนี้นะครับลองดูชั้นหินนี้สิครับเรียนซ้อนเรียนลายกันมาเลยครับสวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวลองนั่งนั่งชมวิวได้ไหมโคตรได้บรรยากาศเลยครับตรงนี้ ว้าว เจอต้นว่านด่างอีกแล้วนะครับ แต่จะลายเขียวอ่อนนะครับผมนี่เลยครับ ใบนี้หนึ่งใบแล้วก็ นี่เลยสองใบ ใบที่สามก็ใบนี้ก็ไม่เป็นนะครับ ใบนี้ก็ไม่เป็นเป็นอยู่สองใบนะผมไม่มั่นใจว่า จะด่างแท้หรือว่าด่างเทียมนะครับมีโอกาสด่างนะครับแบบนี้ลายสวยมากเลยนะครับต้นมันใหญ่แล้วเราจะปล่อยไว้กับธรรมชาตินะครับเดี๋ยวเราไปหาแค่ต้นเล็กๆไปปลูกก็พอนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อนะครับ ระหว่างที่ผมพาเพื่อนๆมา เดินชมธรรมชาติหรือว่าเดินหาไม้ด่างนะครับ ก็ได้เจอกับ ต้นนี้แล้วก็ว่านนะครับที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยบริเวณที่ผมมารอบนี้นะครับจะมีรอยเท้าชาวบ้านมา หักหน่อไม้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าชาวบ้านเขาเก็บไป ดองหรือว่าเอาไว้ทำกับข้าวอย่างนี้ไปไล่อย่างนี้นะครับพวกตระกูลพืชเนี่ยถ้าเราไม่เก็บไปปลูกไว้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าร้อนมันก็จะตายตามกาลเวลานะครับแล้วมันก็จะว่านพวกนี้ก็จะมีหัวมันก็จะอยู่ในดินแล้วพอถึงหน้าฝนปีหน้ามันก็จะแตกใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหากันต่อนะครับ เพื่อนๆครับเมื่อกี้ผมเกือบจะเดินผ่านแล้วนะครับผมเจอต้นบุกครับผม ว้าวมาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆต้นมันจะเล็กๆนะครับแต่ว่าสีมันก็ แทงตานะครับ ดูสิครับ สวยใช้ได้นะครับ น่าจะด่างนะต้นนี้เป็นบุกนะครับมันมีหัวใหม่แล้วนะครับเล็กๆตรงนี้เองเดี๋ยวผมจะขุดไปปลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะขุดไปปลูกนะครับผม เพื่อนๆครับ นี่ก็ได้ต้นบุกอีกต้นหนึ่งนะครับต้นเล็กๆเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ผมคิดว่าน่าจะเป็นลายด่างนะครับผม ก็สวยอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ ต้น นี่ตอนนี้ก็เจอไม้ด่างไป สามอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงไปหากันต่อเรื่อยๆนะครับผมก็เดินเลาะเขามาจากฝั่งด้านนู้นถึงฝั่งด้านนี้นะครับผม ก็เราก็จะเดินหาเลาะๆล่องน้ำนี้ลงไปนะครับว่าเราจะเจอไม้ด่างเพิ่มไหมนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย เมื่อกี้เดินทางทางที่ชาวบ้านมาหาหน่อไม้นี่นะครับผมก็มองเห็นว่านต้นนี้ครับมันก็มีลายด่างเขียวอ่อนสองใบนะครับแต่เป็นต้นเล็กๆนะครับผมต้นนี้ถ้าเราขุดกลับไปบ้านมันก็เอาไปน่าจะสะดวกกว่านะครับเดี๋ยวเราขุดต้นเล็กๆนี้ ติดมือกลับบ้านไปสวนหลังบ้านด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราขุดไป ว้าติดกับก้อนหินเลยอ่ะ ได้ละ ต้นมันก็จะประมาณนี้นะครับเมื่อกี้เราเจอต้นใหญ่เราก็เลยไม่ได้ขุดกลับไปนะครับแต่ต้นเล็กๆน่าจะขุดกลับไปและปลูกก็จะได้เลี้ยงดูแล ได้ง่ายด้วยนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย เพื่อนๆครับระหว่างที่ผมเจอต้นว่านแล้วก็เดินลงมาเนี่ยผมก็เจอกับต้นนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นว่านชนิดไหนนะครับใต้ใบมันจะเป็นสีแดงเข้มนะครับสวยงามมากเหมือนกันนะครับกลิ่นมันก็หอมนะครับ จริงๆพวกว่านมีสรรพคุณเยอะมากเลยนะครับเพียงแต่เราไม่รู้จักเลยไม่ได้เอาไปใช้นะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเดินไปหากันต่อนะครับว่าเราจะเจอไม้ด่างเพิ่มไหมนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้จะต้องออกจากป่าแล้วนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆทุกคนนะครับเรามาขึ้นเขาป่าแตงลังนะครับแล้วก็เลาะลงห้วยเล็กๆมานะครับเราก็เจอไม้ด่างอยู่สามชนิดด้วยกันนะครับอย่างแรกที่เจอคือต้นนี้นะครับผมไม่รู้จักชื่อนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้จักชื่อก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับส่วนอย่างที่สองคือต้นว่านนะครับเจอต้นใหญ่แต่เราไม่ได้เอากลับบ้านไปด้วยนะครับและอย่างที่สามคือต้นบุกนี่เองครับผมถือว่าวันนี้เราโชคดีมากเลยนะครับได้ไม้ด่างไปด้วยกันสามชนิดนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับชมคลิปวิดีโอผมมาจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปวิดีโอนี้ผมคงต้องลาเพื่อนๆทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับลาไปก่อนครับบ๊ายบาย